ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะวันนี้มาแจ้งข่าวนะครับ Apple Event สองพันยี่สิบสาม นะครับ จะเปิดตัวช่วงวันที่ สิบสอง กันยานะครับ ก็ต้องรอดูกันนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ก็ข่าวหลายๆช่องนะครับ แจ้งมาว่าจะมีสินค้าแน่นอน สอง รุ่นนะครับ ก็จะมีในส่วนของ iPhone สิบห้า นะครับ สิบห้า Pro สิบห้า Pro Max นะครับ ก็อย่างที่บอกไปสีใหม่มาแน่นอนนะครับ แล้วก็ขนาดบางลงนะครับ ก็รอดูนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ ในส่วนของ iPhone สิบห้า แต่เขาบอกว่าโครงสร้างจะเหมือนเดิมนะ Dynamic Island เหมือนเดิมนะครับ ครับ อีกตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Apple Watch Series เก้า นะครับ ก็น่าจะโครงสร้างเหมือนเดิมนะครับ บางช่องบอกน่าจะเปลี่ยนนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เปลี่ยนโครงสร้างเป็นเหลี่ยมเนาะ ก็ไม่แน่ใจต้องรอดูนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับ Apple Watch Ultra สอง นะครับ บอกว่ามาแน่นอนนะครับ มาพร้อมสีใหม่ ลูกเล่นดีกว่าเดิมนะครับ แต่ราคาเห็นแจ้งมาว่าปรับราคาขึ้น สองถึงสามพัน บาทนะครับ บางช่องบอกว่าไม่ปรับนะ แต่สีใหม่มาแน่นอนต้องรอดูนะครับ วันที่ สิบสอง กันยายนนี้นะครับ ก็ใกล้ถึงแล้วเนาะในส่วนนี้นะครับ ไม่นานนะอีก สิบ วันนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช ซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอ ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า